สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส Channel ครับ มื้อนี้ครับผมเนาะวันที่ สิบห้ากรกฎาคม สองห้าหกเจ็ด ครับผม เดินทางมาทำบุญกับปู่ครับผมเนาะวัดนี้วัดที่ แปด นะครับ มาทำบุญกับปู่ สี่สิบ ครับผม ถ้าชอบฝากกดติดตามเด้อกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะนี่ครับผมนำรายชื่อมาให้ปู่เปิดดวง เปิดโชคเปิดลาภให้ เอฟ ซี ทางช่องผมเนาะสำหรับ เอฟ ซี ทางช่องฝากรายชื่อแม่น้องคำแพงมาหรือว่าฝากรายชื่อผมมาครับผมเนาะนี่ครับผม เอาแม่วันนี้จัดการวันนี้
จับขันหาขึ้นมา
ครับผม
เอา
ครับ
นะโมตัสสะ
ให้แม่ผ้ากาวครับผมเนาะ
อีวินาก่อนนั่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 นจับขันหาขึ้นมาพหัส
ขันหา
เอาละอีวินาเลย
นาสกาเลนะ
พุทธังอภิวาชยามา มีนาสกาเลนะ มังอภิปูชยามา อิมินาสกาเลนะ สังฆังอภิปูชยามา
เอาให้เพิ่น
ครับผมปู่
อะระหัง
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา
พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ
วาคาโตภะคะวตาธัมโม มังนาปัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
ถวายเลยบอกกู
จับน้ำนั่นน่ะอีมานิ
อิมานิ
อีมานิ
พันเต
มะยังพันเต
วัดสิกสา
วสีกัสสา
ติกานิ
ติกานิ
สัปปริวรานิ
สิปนิวลานิ
ภิกขุสังฆสะ
วิสุสังคทา
โอโนชยามะ
โอโนชยามะ
สาธุโนพันเต
สาธุโนพันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกษุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
วัดสิกสา
วสีกัสสา
ติกานิ
ติกานิ
สัปปริวรานิ
สัปปนิวลานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
กันหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าอาบน้ำฝน
ผ้าอาบน้ำฝน
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แก่พระภิกษุสงฆ์
แก่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิ สุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
ผ้าอาบน้ำฝน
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 เทียนบูชา
เทียนบูชา
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
สิ้นกาลนานเทอญ
สิ้นกาลนานเทอญสา
สาธ
ธุสาธุสาธุสาธุ
ุ
นี่ครับผม
ถวาย
ถวายปูแม่ ให้แม่ถวายครับผมเนาะ
สาธุ
สาธุ
สาธุสาธุ มือนี้ครับผมเนาะ จะ มีตัวเลขมาฝาก เอฟ ซี ทางช่องมาปูกันเดี๋ยวปู
มีมีมีตัวเลขอยู่แต่ว่ารับพรสกอนเนาะ
โค้งสุดท้าย
อ่ะรับพรสกอนค่ะ
เอา
สิลืมให้พ่อ
เพื่อเป็นสิริมงคล
หยาดน้ำ
แยกออกจากไส้ข้าแน่ล่ะ
ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคดังเอวเมวะอิโตทินังเปตนังอุปกัปปติอิชิตังปฏิตังตุมังคิปเมวะสมิจตุสเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนนาสุยะถามณิโชตินาสุยะถาอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโน
อืม
จัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพะนัง
สา
สา
ธุสาธุสาธุวันวันที่เท่าไหร่พ่อหัด
ธุครับผมเนาะ วันนี้วันที่สิบห้าครับผม
วันที่สิบห้า
วัดวัดที่เท่าไหร่คะ
วัดนี้วัดที่แปดนะครับผม
วัดที่แปดเนาะ
วัดที่เก้าจะเป็นวัดป่าวัดป่าพุทธรักษาครับบ้านเจ้าของเองครับผมเนาะ
วัดที่เก้าไปไหน บ้านเราวัดป่าเนาะ
ครับผมวัดที่เก้าครับวัดนี้วัดที่แปดแล้วนะครับ
ค่ะ เป็นในปูมานอนนี่หรือยังค่ะ
มา แล้ว มาประจับ
หืม
วันนี้บอกหรือว่ายังไงคะ
ปูมานอนเมื่อคืนบ่ครับ
น้ำน้ำมันขึ้นแล้ว
มันเมื่อขึ้น
นอนมือคืนวันที่สิบสี่วันนี้วันที่สิบห้าเนาะ
อ๋อ
เอฟ ซี
ครับผม
เป็นในนิมิตดีบ่ค่ะปูฝันดีบ่มานอน
ก็นิมิตดีอยู่เด้
ค่ะ
ฝันดีอยู่เด้
ครับผมปู
ฝันดีอยู่ เอฟ ซี ว่าอยากได้ตัวเลขของปูที่เป็นหลักหน่วยนะปูเฮ็ดบ่
หลัก หน่วยล่างครับผมเนาะงวดที่แล้วเก้าเม็ดเดียวครับ
ที่เดสกาวไทยมานั่นไหมไทยแบบนั่นนะโจทย์โจทย์นะนะ
หลักหน่วยล่างเก้าตัวเดียว เอารู้ไหมปูเขียนนะ
แล้วไม่แล้ว
อัน
ให้ปูเขียนเป็นตัวเลขมาลงเพราะว่าเดี๋ยวเดสกาวสิไปอธิบายอีกที่หนึ่งจับได้อยู่เพราะว่าเออ
รัก
อ่า ให้ปูอธิบายไปก่อนเด้อ ไปฟังเอาแล้วก็นี่
หลักหน่วยล่าง
ค่ะ
อันที่เราเฮ็ดไป
ที่ที่ที่ดูเฮ็ดกระจายให้
มัน
เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งนะคะ
มันลอยกว่างวด
ค่ะมันลอยก็แม่นค่ะเอฟ
แม่น
ซี อยากได้สูตรนั่นล่ะ มันมีตัวใดแน่นะคะ
อันอันนี้มันจะเป็นเหล็กล่าง
ค่ะปู เนี่ย
เหล็กล่างจับคู่ให้
ครับผมปู
เรียบร้อยแล้ว
อ๋อจับคู่ให้เรียบร้อยแล้ว
แต่กลับด้วย แม่นกลับด้วยตัวนี้
กลับด้วย บนนี่ปูนี่ปู
อันนี้อันนี้เหล็กล่าง
ล่าง
อัน ส่วนเลขบน
ครับผมปู
เอากับเก้ากับเก้า นี่แหละ
ครับผม
นี่
แล้วปูถามในปูไม่เลขฟันมือปูก่อนดิเลขฟันไหม
เลขฝันบ่บ่บ่ทันได้มี
ยังว่ามี
โอ้มานอนนี่บ่ทั้งหมดคืน
แม่นมานอนนี่ฝันดีดี
เอาครับผม นี่ครับ
เอย
ลายมือปูครับผมเนาะเดี๋ยวสกาวเขียนให้เอ้าเดี๋ยวสกาวลอก
เดี๋ยวเดี๋ยวเขียนให้เดี๋ยวทำเดี๋ยวทำปูก้อนรักหน่วยล่างน่ะแม่ลอยก็งวดน่ะแม่ปูตัวใดค่ะหลัก
เขียนเอาไหมเขียนตัวใหญ่เนี่ย
สามบ่ปู
หลักเดี๋ยวหลัก
หลักหลักในล่างนี่เปียวน้ำพอสักนะ
เอาน้ำบซัก
แม่นเพิ่นเอาไปให้เพิ่นไปไปเลย
แล้วไป
โอ้ภาษาก็
อ๋อสูตรนั่น
แม่นร้อยสิบงวดขึ้น
อ๋อ
ตัวนั้น
แม่นเขาจะเอาไป
เอานี่ก้อนเนี่ยเอาเขียนตัวทะเลปูก้อนเดียวเดี๋ยวสกาว
อ๋อ อ๋อ
ถามพ่อซัก
นี่ครับผมเนาะ
แม่นเขายังไปถามพอสักเลย
โอ้อาจารย์ซักสิเป็นอาจารย์ใหญ่ตัวนี้
อาจารย์นี่
บนตัวเดียวบ่
บนตัวเดียว
อันอันอันนี้อันนี้บนนะเดี๋ยวได้บน
หนัวปู
แม่น
ชุดเดียวเลย
บน
ค่ะ
แต่ว่าห่อใส่ล่างพร้อมมาใช่
อ๋อนี่บอก
แม่น
อ๋อ
เอา
อ่ะวางไว้ก่อนเดี๋ยว
นี่ครับผมเนาะ บน
ตัวไหน
ศูนย์เจ็ดสามตัวเดียว
ศูนย์เจ็ดสามยังเหมือนเดิมเนาะ
แมนครับผมเปลี่ยนแปลงครับผม
ค่ะ ส่วนมาเพิ่มล่างบ่
ล่างครับ สี่สาม
แป๊บหนึ่งนะคะ
หกสาม
สี่สาม หกสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดสาม
เจ็ดแปด
เจ็ดแปด
แล้วก็เจ็ดเก้า
เจ็ดเก้า
กลับด้วย
กลับด้วย
นะครับ
เอาเด้อเอามาใหม่เด้อ
งั้นมาปู ถือบุหรี่ปู
นี่มันจะเป็นจังซี่
แสดงว่าปูมักข้างล่างนี่มักสามไทยบ่ค่ะลักสิบบ่ค่ะ
อันนี้มันจะเป็นอันนี้มันจะเป็นบนเด้ออันที่ว่าไปเนี่ย
ครับผม ใช้ปูบน
บน นี่ละ
อ๋อ
อันนี้บน
บนเป็นไม่เดือน
เปลี่ยนเปลี่ยนเป็นบนได้
เปลี่ยนบน
แต่ว่าข้างมันเน้น
หนึ่งเจ็ดสามอ๋อ
สาม เม็ดเดียว
อ๋อ
อันนี้ล่าง
ก็บนบวกล่างเลยเลยไหม
ครับผม บอกล่างต่างหากเนี่ย
บอ
บ่
เห็นไหมไหม
อันล่างมันจะเป็น
เอาไหมโอเค
มันจะเป็นที่ สิบล่าง
ล่าง
สิบ ล่าง สิบล่างมันจะเป็นสามกับห้า
มันยาวบ่
สามกับห้า
เราต้องไปจับเอา
ครับผม
มันในล่าง
ตาเดียวถามให้ก่อน
ล่างมันจะเป็น หกเจ็ดเก้า
หกเจ็ดเก้า โอเคครับผมเดี๋ยวจะกล่าวเขียนเอาก็ได้
บน
แม่นมันจะเป็น
บนนี่บอกว่า
อันนี้ชุดเต็ม
นี่มันเบิดเลย
แม่นบนชุดบนอยู่ละ
มันจะเป็นหกชุด
ชุดสามตัว
อ๋อ นี่ครับรอแป๊บนึงครับผมเนาะเดี๋ยวจะกล่าวเขียนให้ครับผม
บน ศูนย์เจ็ด
เดี๋ยวจะกล่าวเขียนให้หน่อยสิ
สาม สี่สาม
ต้องหกชุดตรงอันหกชุดตรงนี้
เจ็ดสาม
ร้อยสิบงวดขึ้น
ตัวได้ปูบนหรือล่างปู
ล่าง
ล่าง
ตัวเดียวบ่พูด
ตัวไหนปู
มันจะเป็นหกนี่เด้
นี่
ให้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวบนให้บนก่อน
ให้
เจ็ดแปด
เดี๋ยวจะกล่าวเขียนบนให้ก่อนแป๊บนึง
ร้อยสิบยกขึ้น
เจ็ดเก้า ล่างพหัส
หลักสิบล่างสิบล่างก่อน
สิบล่าง
ล่างหลักสิบเนาะ
เออสิบล่างเลย สามกับห้า สิบล่างสามกับห้า
สามกับห้าค่ะ
หน่วยล่าง หกเจ็ดเก้า
หน่วยล่าง หก
หกเจ็ดเก้า
เจ็ด แล้วก็
จับคู่ได้ปะเนี่ยหกคู่
เก้า จับหกคู่เลยวะ
แมนจับรถ
คู่ตรง
ได้หกสามเจ็ดสามหกสามเจ็ดสามเก้า แล้วก็ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า
สามหก สามเจ็ด สามเก้า
ห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้า
ห้าหก ห้าเจ็ด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
เอา
อ๋อก็คือไทยไทยสามกับห้า
ประมาณหลักสิบตัวนั้นสามกับห้า
อหลักสิบ
แมน เอาสีแดงมาเนี่ย
เน้นอยู่มันบ่ปูเน้นให้เม็ดเดียวข้างบนบ่พหัส
เนี่ยเจ็ดสามไปเด้วงกลมนี่เด้
ปูปูเน้นให้เม็ดเดียวบ่ค่ะ
วงกลม
อืม
วงกลมเจ็ดสาม
อ๋อข้างล่างวงกลมตัวไหนปู
นี่ครับผมเนาะ วงกลมที่เจ็ดสามครับ
มีแต่เลขดังเขา
บน
อ๋อ
ส่วนเลขดังเขา
บนเจ็ดสาม
อันเขาเน้นก็ได้
บนเจ็ดสาม
ครับล่าง
เขาก็เน้น เขาเน้นตัวตรง
ครับ
ๆล่างตรงๆไม่กลับนะ
ไม่ต้องกลับเลยเนาะ
นั่น
ล่าง โอเค
โอเค
ลงวันที่
วันที่สิบหกก็วันนี้วันที่สิบ ห้าเนาะ หกเจ็ดค่ะ
ครับอ่านหน่อยประหัดอ่านคิดแล้ว
เอา
เดี๋ยว
ตอน
นี่กี่ตัวนั้นมั้งเอาเอาครับเอาไป
วงกลมมาปูล่างปู ไปตัวบ่หกคู่นี่
เอาหันอะไรค่ะตามนั้นเลย
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
ค่ะ
<coughs> นี่ครับผมเนาะบนครับชุดเดียวครับเลขสามตัวครับศูนย์เจ็ดสามครับ ชุดสองตัวครับผมเนาะสี่สาม เจ็ดสามหกสามเจ็ดแปดแล้วก็เจ็ดเก้าครับเน้นที่เจ็ดสามบนครับ หลักสิบล่างครับสามกับห้าครับหลักหน่วยล่างหกเจ็ดเก้าครับ จับคู่ได้หกคู่ครับผมเนาะสามหกสามเจ็ดสามเก้าห้าหกห้าเจ็ดห้าเก้าครับ บนเน้นที่ศูนย์เจ็ดสามเจ็ดสามครับผมเนาะ ปูล่างตัวได้ปูมุกกดเป็นคู่นะครับ ปากกาแดงมาหนึ่งสเกล มา ตัวได้ปู เขาเรียกครับหาเก้าเดี๋ยวมันดังเนี่ยบ่ ฮะ
เอาตัวดังเลยเลย
แม่นเอาตัวดังไว้เลย
เออ
อ๋อ
ในไอ้กระดังแล้วเอาตัวดังไปเลยเป็น
นี่ครับผม
เขาตามสูตร
มือสุดท้ายเลยดิ
แม่น
ล่างวงกลมที่ห้าเก้าครับผมเนาะให้
อืม
เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอครับผมเนาะนี่ครับกับชุดท่านี้ก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับเดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองถ้าชอบฝากกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์ครับผมเนาะคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
อ่ะ